ปิดสปอนเซอร์ไว้ก่อน ไม่ได้สปอนเซอร์ ปิดแบรนด์ไว้ก่อน พูดผิด Hola Hello guys Welcome to the my I G right Can't count the years on my hand that we've been together. ยินดีด้วย ขอบคุณครับยินดีด้วยครับ <laughs> กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีน้องอาร์ต Hello Hello Each other Love can't deny can't deny สวัสดีครับ It's on a roll this time I'm still into you I should be over all the butterfly สบายดีจ้า Hey มาไฮมาฮากิตาโปมาฮากิตาโป Hello Philippine fans สวัสดีครับ It's good it's good today it's good you know Dolphin Dolphin Hi Dolphin รับตอนไหนเอ่ย ยังไม่รู้เลยฮะ ต้องรออีกสักพักหนึ่งนะ คือผมไม่รู้แหละ <laughs> ง่ายๆว่ามันไม่รู้ <laughs> I love you We found the ways and the words for love each other พรุ่งนี้เป็นยังไงบ้างคะอืมช่วงนี้จริงๆก็เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเลยดีกว่าใช้คำผมใช้คำว่าหัวเลี้ยวหัวต่อเนาะเพราะว่าเห็นมีคนเคยบอกว่ายี่สิบห้ามันเป็นเขาเรียกอะไรนะเบญจเพสใช่ไหมผมว่าผมเจอเบญจเพสไปแล้วล่ะแล้วก็ตอนนี้กำลังคิดว่ามันไม่ได้เป็นเบญจเพสในฐานะที่แบบว่าเป็นอุบัติเหตุหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าเป็นเบญจเพสในเชิงของการที่เราได้รู้ตัวเองอะไรประมาณนั้น So really like the wonder ประมาณนั้นครับ ขอบคุณครับ จริงๆต้องผมมาต้องเอาคำขอบคุณของทุกๆคนน่ะ ไปบอกกับคนที่ <laughs> ช่วยให้ผมจบผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วผมจบไม่ได้จริงๆ ถ้าไม่มีแบบว่าคนอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ย จริง Something just make me to love a thousand you and I. Are you so picky? <laughs> Thank you so much. But I don't know. But I think it. Thank you so much. I love you in the series. New fan here from Philippines. Thank you so much. And you can share uh, my series for your friend. Yep. ขอบคุณครับ I I'm into you But baby you don't know what's night I'm into you I'm into you This far ขอบคุณนะครับทุกคน If you read my comment, please make a finger heart. เงาตกกับเงาตก <laughs> ใกล้แล้วครับ ถ่ายซีรีส์ใกล้แล้วครับ Thank you for speaking English. <laughs> Seriously, I can talk to you a little bit, you know. A simple uh, question, simple uh, answer, something like that. Not uh, as one, uh, you know. สวัสดีครับ Nicholas. That's right. Support ไปพี่ท็อปนะฮะ อันนี้ ขายของให้เขาหน่อยเดี๋ยว ผมไปขโมยของเขามา พี่ท็อปแท็บนะฮะ Hello from Switzerland. <laughs> Hello Rio. Hi. I want to uh I hope you will come back Thai soon soon นะ Oh, seriously? What what when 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 put it when when เอ้ย เตรียมตัดชุดไปรับงานปริญญาคุณดินเลยเหรอ บ้าบอ ตัดชุดอะไรก่อน อยากเจอแล้ว รอก่อนนะครับ เพิ่งจะเริ่ม เอ้ย เพิ่งจะเริ่มเรียนโทใช่ไหมฮะ เราก็จะบอกไว้ว่า สู้ๆนะครับ กัมบัตเตะ <laughs> สู้ๆนะหมายถึงว่ามันก็ นั่นแหละ <laughs> เรียนเรียนไปก็จะเข้าใจความรู้สึก แต่หมายถึงว่ามันทำได้อยู่แล้วล่ะครับ แล้วก็ขอให้พอจบแล้วเราก็จะมีความสุขกับมัน อ๋อใช้ฟิลเตอร์ประจำดีกว่า Planet นะครับ ขออนุญาต คอนเกรสนะครับ ขอบคุณฮะ โอ้ hello from Peru hello Did you see my react to episode five? Oh, not uh you know I'm not uh ยังยังดีกว่า <laughs> No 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 because I right now I don't have a time you know but maybe in the next week I watch uh react you นะ ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยครับ ขอบคุณนะครับ อันนี้มาแป๊บเดียวนะจริงๆ เราก็แค่อยากจะมาทักทายเพราะว่าเราไม่สัปดาห์ที่แล้วเราก็ไม่ได้ไลฟ์ แต่เดี๋ยว ไว้สัปดาห์หน้าเรามาไลฟ์อีกทีหนึ่ง ฉันเท่าไร I know you my mind I'm ฉันต้อง the same Oh my lord I love this song Really โดนร้องตบอีกแล้วค่ะ ฮะ หมายความว่าไงครับ โลเลโลเล ยินดีด้วยนะ ขอบคุณด้วยนะพรีม thank you มากๆ ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณกันพันไลค์นะฮะ นะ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  You should know เฮ้ยร้องเพลงเพราะมากขอบคุณครับ I am serious เป็นแมว Maybe you make me feel that เอ้ย พี่ออมสวัสดีครับ สวัสดีครับ ให้ใจเธอไปร้อยแต่เธอให้ฉันเท่าไร ทำให้ใจฉันหวั่นไหว ระวังอันนี้มีลิขสิทธิ์เหรอ จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย บอกก่อนมีลิขสิทธิ์เหรอ เฮ้ย ไม่นะ จริงป่ะ อ่าให้ทาโร่ เฮ้ย take เดียว take เดียวผมบอกเลยว่าผมกระโดดแค่ take เดียว แต่ลองก่อน มีลิขสิทธิ์ด้วยเหรอ เปิดเบาๆก็ได้ ตั้งแต่ตอนไหนเหรอคะ ตอนตอนตอนหกครับ ตอนหก เธอมันโลเลโลเล โลเล โลเลโลเลยโอเค เดี๋ยวสิบห้าผมไปละ Can you say Mahakita is mean yeah I know I know Mahakita. Thank you so much from Philippine fans. Hello India fans. Hello. ฮะ เมื่อกี้อะไรอ่ะ เมื่อกี้เห็นอยู่นะ Oh, today is your birthday. What is your name? Winstar. Uh, but happy birthday. Okay? I wish you are happy all the time and all the way. Um, anytime. I hope. Yeah. บ้ามันไม่ได้ยากขนาดนั้น มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ หรือว่ามันยากวะ มันไม่ได้ยากนะ หรือว่ามันยาก มันยากใช่ไหม <laughs> เล่นหน้าเล่นตาทำไมก่อน Baby โลกนั้นหยุดหมุน ได้โปรด คุณเป็นอย่างไรบ้าง ตอบเป็นภาษาอังกฤษได้โปรด Ah, you tell me uh, how are you right right now I'm good. I'm I'm okay. Yeah. ถ้าฉันได้ ขอฉันได้ฟังอีกนิดเปล่า แต่เธอยังไม่พร้อมช่วยอยู่กันได้ไหม ยาว่า What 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 is mean ยาว่า How are you with พี่ฟุก I don't know. I don't talk to him. <laughs> Yeah. Maybe at next uh, around Friday have a meet him. Yeah, because uh in a Friday I have a meet uh interview with uh worldwide uh yep worldwide show like a broadcast. Yeah, just wait to the uh YouTube, you know.
ขอฉันได้ฟังอีกนิดได้หรือเปล่า เต้นยังไงนะเธอยังไม่พร้อมช่วยอยู่กันได้ไหม แค่เราได้มองตาและจับมือของฉัน I do you how you like it อยากได้กำลังใจก็ พี่เป็นกำลังใจให้น้องอยู่นะครับ <laughs> แล้วตอนนี้ดูรูปรับปริญญาของพี่นะฮะ ดูรูปรับปริญญาของพี่นะครับแล้วก็นั่นแหละ มันจะเป็นกำลังใจให้ทุกคน ได้นะฮะ ไม่ได้มีแบบว่าตอนนี้นี้ มันจะทำให้ทุกคนนะครับคิดว่าสักวันหนึ่งทุกคนต้องจบได้ฮะบอกเลยว่า นี่นะฮะ นี่นะฮะ <laughs> แล้ววันนั้นจะมีรูปของคุณอยู่ในนั้นนะฮะ อีกนิดได้หรือ อีกหนึ่งนาทีพี่ไปไหนคะไปเตรียมตัวนอนนะฮะแล้วก็มีแบบคุยกับพี่ที่รู้จักหรืออะไรอย่างงี้นิดนึง อ่าสิบห้าแล้ว ยังไงก็ ขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ที่เข้ามารับชมไลฟ์กันยังไงเดี๋ยวเอิร์ธไปก่อนเอ้ยผมใช้คำว่าดินดีกว่ายังไงดินไปก่อนนะครับผมแล้วไว้เจอกันนะครับผมแล้วก็วันศุกร์เนี้ยมันมีแบบว่าสัมภาษณ์แหละแต่ไม่รู้ว่าอะไรยังไงนะแต่เดี๋ยวจะมีสัมภาษณ์ให้กับทุกคนได้ดูแล้วก็วันเสาร์นะครับผมก็มีซีรีส์เหมือนเดิมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ อี พี หก บอกเลยว่า ก็มีเรื่องสนุกๆให้ทุกคนดูแหละเอาง่ายๆก็ยังไงฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับผม My Secret Love The Series แอบจองรัก The Series นะครับยังไงก็ฝากแชร์หน่อยเนาะ แล้วก็ไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย For international fan today I have to go now because I'm busy all the day, the day in the day and I have planned to uh to next uh next days you know <laughs> but thank you so much for watching me and I hope you're happy and see you later. And uh in uh uh what I mean what I mean ah in a Friday in a Saturday have a series uh, e, uh My Secret Love the Series E P six and I hope you are happy this the series you know but <laughs> and share my series and thank you so much for support us and bye bye good night สวัสดีนะครับ.